ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้นิชาจะมาแนะนำ เครื่องสัก ทองเก่านะคะ หน้า4นะคะ ชุดนี้นะคะหน้า4จะมีความยาวตั้งแต่5ศอก6ศอกถึง7ศอกนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้เราจัดไปแบบถูกๆกันเลยนะคะ ศอกละ80 บาทนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ถูกกว่านี้คงไม่มีอีกแล้วนะคะ <laughs> เรามาจัดกันนะคะ ความหนาของเขาก็จะอยู่ที่นี่เลยนะคะ เกือบ4 เซนกันเลยนะคะ บางตัวนะคะนิชาบอกก่อน นี่นะคะ บางยังไงก็คือเกินนิ้วครึ่งนะคะ ยังไงคือบางสุด หรือว่าความหนาที่แบบนั่นสุดก็คือ นิ้วครึ่งอยู่แล้วนะคะสำหรับความหนาของเขาคือนิ้วครึ่งขึ้นถึง2 นิ้วหรือเปล่าไม่ถึงนะคะ อย่างน้อยก็4 เซนเต็มๆนะคะสำหรับความหนานะคะ อันนี้จัดไป80 บาทนะคะ สักทองชุดนี้นะคะ ต่อมานิชาจะมาแนะนำคือ ฝา ไม้แดงนะคะ ไม้แดงแล้วก็ไม้มะค่า แล้วก็ประดู่นะคะ อันนี้จะปนกันไปเลยนะคะมะค่าประดู่แล้วก็แดงนะคะ แล้วก็จะมีเต็งนะคะ นี่อันนี้เต็งนะคะ เต็งอยู่นิดหน่อยแต่เต็งหน้าใหญ่สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้เต็งหน้า12กันเลยนะคะ ความหนาสำหรับรีดเสร็จแล้วไม้แดงจะหนามากนะคะ อยู่ที่ เซน5เลยนะคะ นี่นะคะ เกือบ2 เซนเลยนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ เกือบ2 เซนเลยเซน7เซน8แล้วค่ะบางตัวเดี๋ยวขอวัดให้มันชัวร์ๆก่อนนี่นะคะนี่ เกือบ2 เซนกันเลยนะคะ ความหนานะคะ เซน5เซน4เซน7ก็มีนะคะ มัน บอกไม่ถูกจริงๆสำหรับไม้เก่านะคะ คือลูกค้าท่านไหนก็คือ ประมาณการก็คือต้องรับสภาพนะ <laughs> แต่ว่าความหนาของเขาจะค่อนข้างหนานะคะ ชุดนี้หนาสวยนะคะ พร้อมส่งนะคะ ยกละ 8,000 นะคะ ชุดนี้นะคะ สำหรับฝาไม้แดงนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเน้นประดู่เยอะนะคะ ชุดนี้นะคะนี่ จะมีประดู่เยอะหน่อยนึงนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ดูแดงนะคะ จะมีอยู่2กองนะคะ นี่นะคะสำหรับดูแดงนะคะ2กองนะคะ ยกละ 8,000 นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ พร้อมส่งนะคะ พร้อมส่งฟรีนะคะ ต่อมาก็จะเป็นฝาสักนะคะ ฝาสักที่รีดบางใบพร้อมใช้งาน บางใบล่องวีนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ชุดนี้มีตั้งแต่หน้า5นะคะ หน้า5หน้า6หน้า7หน้า8นะคะ นี่นะคะ นะคะ ฝาก็คือ จัดถือว่าสวยอยู่นะคะ ถึงความสวยเขานิชาไม่อยากจะบอกว่าเต็มร้อยนะคะเพราะเขาเป็นไม้เก่านะคะ ความสวยเขานี่ก็คือ 80% ขึ้นนะคะโอเคนะคะสำหรับ ได้แค่นี้ก็นิชาถือว่า ก็สวยแล้วนะคะ 80% นะคะ ไม่น่าจะเต็มร้อยนะคะสำหรับรูมีแน่นอนนะคะไม้สักนะคะ ลูกค้าท่านต้อง ที่ชอบชื่นชอบไม้สัก ชอบไม้เก่าก็ ท่านก็จะรู้กันนะคะเนาะว่ารูมันมีอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ รูธรรมชาติของเขาก็คือช่างเขาก็ เนาะโป๊แต่งได้นะคะสำหรับรูนะคะ ไม้ที่ไหนไม่มีรูเลยมันก็คงไม่มีนะคะอันนี้นิชาบอกเลย สำหรับลูกค้าที่บอกว่าไม้สวยไหมใช่นิชาเข้าใจว่า คำถามนี้ไม่ว่าใครก็อยากจะรู้คำตอบว่าต้องสวยร้อยอันนี้นิชาบอกเลย 80% นะคะความสวยนะคะเท่าที่เห็นนะคะ 80% สำหรับการ รีดฝาเก่านะคะ มันก็จะได้อยู่ประมาณนี้กันเลยนะคะ รูนะคะ มีแน่นอนนะคะ ช่างต้องไปดูแลแล้วก็ แต่ง นะคะนะ อันนี้จะอยู่ที่หน้า5นะคะ หน้า5นะคะ หน้า5คือรีดแล้วเนี่ยรีดบางใบแล้วเนี่ยมันจะเหลืออยู่4 ครึ่งนะคะลูกค้านะคะ ลูกค้าจะต้องเข้าใจนะคะมันจะไม่ได้เป็นหน้า5เต็มนะคะ หน้า6ก็จะอยู่ที่5 ครึ่งนะคะหน้า7ก็จะอยู่ที่6 ครึ่งนะคะ ส่วนหน้า8จะอยู่ที่7 ครึ่งอะไรประมาณนี้เลยนะคะสำหรับความหนานะคะ ความหนาที่รีดเสร็จแล้วของหน้า5ก็จะอยู่ที่ เซนหนึ่งนะคะ นี่นะคะเส้น2เส้น3ประมาณนี้นะคะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะสำหรับความหนานะคะไม่ได้หนามากเพราะอันนี้เราถือว่าคือเราเรียกว่าฝาสักบางนะคะที่เราไปรีดที่ราคาถูกแบบนี้นะคะหน้า5จะอยู่ที่ยกละ 6,000 นะคะ ยกละ 6,000 นะคะสำหรับหน้า5นะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยสำหรับหน้า5อันนี้ก็จะอยู่ที่หน้า6หน้า7หน้า8เดี๋ยวนิชาจะพาเข้าไปดูทางโน้นนะคะ นี่นะคะอันนี้จะอยู่ที่ นี่นะคะ อันนี้จะอยู่ที่หน้า6นะคะ หน้า6ก็จะเหลือหน้า5ครึ่งนะคะ สำหรับหน้า6นะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้จะเป็นหน้า7นะคะหน้า7หน้า7ก็จะเหลือประมาณนี้ นะคะท่านลูกค้านะคะ ก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะนี่คือหน้าตาที่รีดเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อมานิชาอยากจะแนะนำคิ้วนะคะ ท่านใดต้องการคิ้วนะคะ คิ้วไม้สัก อันนี้จะเป็นไม้สักใหม่นะคะ คิ้วเราทำจากไม้สักใหม่คือ รีดบัวนะคะรีดบัวสองข้างนะคะสำหรับคิ้วนะคะ ตก เล่มละ150นะคะพร้อมส่ง นะคะ เล่มละ150ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ สั่งกันได้นะคะเนี่ยจะรีดบัวนะคะสำหรับคิ้วนะคะ งานท่านใดที่ต้องการคิ้วนะคะ ก็ สั่งได้จะเป็นไม้ใหม่นะคะนิชาบอกก่อนนะคะ จะเป็นไม้ใหม่ทั้งหมดนะคะ อันนั้นคือฝาสักนะคะตรงนั้นคือฝาสักเก่านะคะ ความยาวก็จะประมาณนี้นะคะ จะยาวคาดกันไปตั้งแต่105เมตร50นะคะ3 ศอกนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้า6นะคะ นี่นะคะคือฝาสักนะคะ หน้า6นะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นหน้า7นะคะตัวนี้จะเป็นหน้า7นะคะ อันนี้หน้า6นะคะ อันนี้หน้า6นะคะ อันนี้หน้า6ความยาวจะอยู่ที่3 เมตรนะคะชุดนี้นะคะคือ6 ศอกนะคะ แต่มันจะมียาวคือค่ากันไปเนาะ ความยาวจะค่ากันไปสำหรับไม้เก่านะคะลูกค้าส่วนมากจะ ลูกค้าท่านที่ชื่นชอบไม้เก่าจะรู้เนาะ ความยาวก็จะมี3 ศอก4 ศอก5 ศอก6 ศอก7 ศอก8 ศอกนะคะสำหรับ สูงสุดจะเป็นคือ8 ศอก9 ศอกแต่ส่วนมากความยาว เยอะๆอย่างนี้จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะยาวสุดจะอยู่ที่3 เมตร 50นะคะ คือยาวสุดนะคะ อันนี้นะคะสวยๆเลยนะคะ คือยกละหมื่นพร้อมส่งนะคะ แต่ว่าถ้าท่านไหนเหมาของนิชาคือตอนนี้มันมีอยู่ประมาณ เห็นน้องเขาอยู่คนหนึ่งจะเหมาอยู่นะคะ ถ้าเหมานี่นิชา ลดให้อีกนะคะ ถ้าเหมาหมดนะคะ ถ้าเหมาหมดลดกันไปเลยนะคะ ราคาก็จะเอาไม่ถึงหมื่นนะคะถ้าเหมาหมดแล้วก็ลดกันไปเนาะ พร้อมส่งด้วยนะคะ เดี๋ยวหน้า7นี่เราจะ คัดเลือกให้พี่เขาที่ อยู่ราชบุรีนะคะดำเนินสะดวกนะคะ สำหรับหน้า7นะ ยังไม่ได้คัดเลยนะคะเต็มร้านไปหมดเลยตอนนี้ นะคะท่านใดชื่นชอบแบบ ตรงไหนอะไรยังไงก็ทักนิชามาได้นะคะ สำหรับ ไม้รีดสวยๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ